ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ใช้ ROG Ally ทุกวัน มีใครใช้ทุกวันเหมือนผมบ้าง หลักๆ ส่วนใหญ่นะครับผมใช้เล่น Genshin Impact นะครับ แต่พูดตรงว่าถ้าเป็นเกมพวก Triple A เนี่ยผมจะเล่นผ่าน RemotePlay บน PlayStation ไฟว์ มากกว่านะครับ ต้องบอกว่า ROG Ally นะครับเป็นหนึ่ง device ที่เล่น RemotePlay ได้ดีที่สุดนะครับในทุกๆ อุปกรณ์ที่ผมเคยเล่นมาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือ ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตนะครับ PlayStation Portal ยังสู้ไม่ได้เลย ตัวนี้ดีที่สุดสำหรับผมนะ และแล้วเขาก็เปิดตัวรุ่นที่สองมานะครับ ก็คือตัว ROG Ally X นั่นเองนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอเล่าในมุมของตัว ROG Ally รุ่นแรกก่อนนะครับ ก็แน่นอนนะครับหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่ารุ่นแรกเนี่ยมันมี issue หลายอย่างนะครับ โอเค มันเป็นรุ่นแรก คือมันเรายังไม่มี device ที่ดีไปกว่านี้นะครับ ตอนที่ซื้อนะ ตอนนั้นคือน่าจะเป็น handheld รุ่นแรกเลยนะครับ ที่เข้ามาขายในประเทศไทยนะครับ แล้วเราก็ได้จับจริงๆ ใช่ปะความโกลาหลของรุ่นแรกเนี่ย อย่างเช่นตัวเมมนะครับ ให้มา ห้าร้อยสิบสอง อาจจะไม่พอสำหรับบางคนนะครับ จะต้องเพิ่มเมมใช่ปะเสียบเมมเข้าไปปุ๊บก็มีปัญหาอีกนะครับ สล็อตเมมมันร้อนเกินไปที่จะรองรับได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เคลมกันเป็นบ้าเป็นหลังเลยใช่ป่ะ และหลักๆก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เล่น ROG Ally รุ่นแรกเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าคุณจะห่างจากที่ชาร์จแบตไม่ได้เลยใช่ป่ะ อ่า อันนั้นคือประเด็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นประเด็นหลักๆเลย อ๋อ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือด้วยความที่เขาให้แรมมาเพียง สิบหกกิกนะครับ แล้วเราเนี่ยจะต้องแบ่งแรมนะครับไปให้การ์ดจอด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าแบ่งแรมไปให้แค่สี่ จะไปเล่นเกม Triple A เนี่ยมันก็จะแบบแรมตัวเครื่องมีเหลือ สิบสอง แล้วก็แรมการ์ดจอแค่ สี่ มันก็ไม่ได้ใช่ปะอาจจะต้องเป็นแบบให้การ์ดจอไป หกกิก แล้วก็เหลือไว้ใช้เอง สิบกิกเนี่ยมันจะมีความแบบนิดๆหน่อยๆตรงนี้นะครับ ก็คือทำให้เล่นเกมพวก Triple A เนี่ยลำบากมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้ที่พูดไปเนี่ยมันคือแบบรุ่นแรกไง เราก็ยังไม่ค่อยได้มีความตระหนักมากขนาดนั้นตอนที่ยังมีรุ่นแรกใช้อยู่นะครับ อ่ะทีนี้รุ่นใหม่นะครับมาอยู่ในมือแล้วนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็ได้ดูรีวิวแล้วก็ได้ฟังมุมมองจากนักรีวิวหลายๆคนแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นมุมมองของผมแล้วกันนะครับ ในการที่ผมได้รุ่นนี้มาแล้วก็เป็นคนที่ใช้งาน Ally ทุกวันจริงๆนะครับ คือผมขอพูดเรื่องของความคาดหวังในตัว Ally X ก่อนได้ปะ Ally X เนี่ยผมคาดหวังไว้ตั้งแต่ตอนที่มีข่าวแล้วนะว่าเขาจะทำรุ่น สอง ออกมาแล้วเนี่ยก็คือผมคาดหวังว่าเฮ้ยหน้าจอเนี่ยจะต้องได้ โอ แอล อี ดี แน่เลยนะครับแรมจะต้องเพิ่มไปเป็น สามสิบสองกิกนะครับตัว จี พี ยู จะต้องแรงขึ้นแบบก้าวกระโดดผมคาดหวังไว้เพียงแค่ตัว แปดเก้าศูนย์ เอ็ม เท่านั้นนะเพราะว่าตัวนี้คือ เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม ใช่ป่ะถ้าเป็นตัว Ally X ตัวเนี้ยมันไม่ได้ปรับทุกอย่างที่ผมต้องการนะเอาเป็นว่าผมเรียกมันว่า Ally Pro Max ได้ไหมมันควรจะต้องเป็นคือ Ally รุ่นหนึ่งอ่ะมันควรจะต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับแบตต้องอึดประมาณนี้อยู่แล้วนะครับเล่นได้สามชั่วโมงจริงๆนะครับเรื่องของแรมเนี่ยก็ไม่ควรจะต้องมากังวลเรื่องเรื่องของแรมตั้งแต่ตอนนั้นนะคุณควรจะต้องรู้ว่าการที่คุณใช้ จี พี ยู ที่เป็น เอ พี ยู เนี่ยคุณก็ต้องมีแรมเหลือไปไปใส่ให้ตัวการ์ดจอใช่ป่ะแต่ว่า ก็ให้มาแค่ สิบหก นะครับ เพิ่งจะมาปรับรุ่นนี้ คือผมพูดเลยว่าตัวนี้จริงๆมันควรจะต้องเป็น Ally รุ่นแรกนะครับนะอย่างที่พี่อิงบอกเลยจริงๆ สิ่งที่เขาปรับเปลี่ยนมาให้ใน Ally รุ่นนี้นะครับ ก็มีอยู่หลายอย่างที่ทำให้เราเนี่ยมีประสบการณ์ในการเล่นเกมได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผม อย่างแรกก็คือเรื่องของแรมนั่นเองนะครับ เขาใส่แรมมาให้เพิ่มแล้วนะครับ เพิ่มมาอีกแปดกิกด้วยกันนะครับ ทีนี้การ์ดจอก็ไม่ต้องมาแย่งแรมหลักแล้วนะครับ แบตเตอรี่นะครับเพิ่มให้มาอีกครึ่งหนึ่งนะครับจาก สี่สิบ เป็น แปดสิบ แล้วก็ให้หน่วยความจำนะครับ เพิ่มอีกครึ่งหนึ่งนะครับ จาก ห้าร้อยสิบสอง เป็นหนึ่งเทราไบต์ใช่ไหม คุณได้ ยู เอส บี ซี เพิ่มมาอีกหนึ่งพอร์ตนะครับผม อีกพอร์ตหนึ่งเนี่ยก็เอาไว้ชาร์จใช่ป่ะ อีกพอร์ตหนึ่งไว้เสียบ จี พี ยู ได้นะครับ เผื่อใครซื้อ eGPU มานะครับ หรือว่าจะต่อเข้ากับจอเนี่ยก็ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ จะเสียบอะไรต่างๆเนี่ยก็จะดูง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เอส ดี card คุณไม่ต้องกังวลแล้วนะ เอส ดี card ตอนนี้ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ตอนแรกเดี๋ยวผมคิดว่า เอส ดี card ผมอาจจะพังหรือเปล่า เพราะว่ามันไปเผากันอยู่กับไอ้เครื่องอะไรเก่าใช่ป่ะ สรุปเอามาเสียบตัวนี้ปุ๊บก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม คือจริงๆถ้าเกิดว่าเรามาดูดูตามราคานะครับผม ในราคา สี่พัน บาทกับ สาม อย่างที่เป็นเมนหลักๆที่เขาให้เรามาเนี่ย ผมถือว่าส่วนตัวผมว่ามันก็ราคาประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าไปเทียบกับ Apple ที่ที่เขาแบบจากร้อยจาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เพิ่มไปเป็น สองร้อยห้าสิบหก อ่ะ มันเพิ่มหลายพันมากนะ อันนี้คือเขาใส่เพิ่มให้ทั้งแบตทั้งแรมด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มให้ทั้งความจุด้วยนะครับ ในราคา สี่พัน บาท อ่า ถ้ามันจะผิดไหมถ้าผมบอกว่ามันก็คุ้มอยู่นะ ถ้าเกิดว่าจากรุ่นแรก แต่จริงๆก็ควรจะต้องเปลี่ยน จี พี ยู ใหม่ให้ผมหน่อยนะ <laughs> คือจริงๆกูอยากได้ จี พี ยู ใหม่มากกว่าอยากได้ชิปที่มันแรงกว่านี้นะครับผมหลักๆเลยนะ แต่ก็นะใช้มาแล้วซื้อมาแล้วแล้วก็ใช้แล้วนะผมบอกตรงว่ามันก็ fulfill ผมประมาณหนึ่งเลยนะครับ ช่วยให้ผมรู้สึกว่าผมรักในการเล่นเกมที่เป็น handheld มากยิ่งขึ้นจริงๆนะครับ เพราะว่าด้วยความอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของความร้อนที่ผมสัมผัสได้จริงๆนะครับ จากรุ่นเก่าเนี่ยถ้าผมเล่น Genshin Impact นะครับ ก็ความร้อนเนี่ยเขาจะอยู่ในช่วงประมาณ หกสิบ ปลายๆนะครับผมอาจจะถึง เจ็ดสิบ ได้บ้างนะครับผมในอุณหภูมิห้องที่เท่ากันนะ เมื่อเปรียบเทียบกับตัว Ally เนี่ยตัวเนี้ยเขาจะให้ความร้อนอยู่ประมาณ ห้าสิบ ปลายๆผมที่ผมแบบว่าจับสังเกตได้ก็คือประมาณ ห้าสิบเก้า หกสิบ ต้นๆอะไรเงี้ยไม่เกิน หกสิบห้า องศานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความความเย็นของตัว Ally เนี่ยทำได้ดีกว่ารุ่นเก่าแบบอย่างมากๆนะครับสำหรับผมนะในเกมนี้นะ คือเขาพัฒนาเรื่องระบบความร้อนมาแน่นอนนะครับ มันต้องดีกว่ารุ่นเก่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่ fulfill ผมมากก็คือมันแบบเราไม่ต้องชาร์จแบตบ่อยอะ่ะ มันเรียกได้ว่าเป็น gaming handheld ที่แบบสามารถพกพาไปเล่นข้างนอกได้จริงมากยิ่งขึ้นนะครับผม อย่างถ้าเป็นเกม Genshin Impact ที่ผมเล่นประจำเนี่ย ก็คุณสามารถใช้เล่นเกม Genshin Impact นะครับที่ สิบเจ็ด วัตต์นะ ได้ประมาณ สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงได้เลย เพราะว่ามันเป็นเกมแค่ สอง เอ ไง มันไม่ได้ใช้กราฟิกสูงใช่ป่ะ เราใช้แค่ สิบเจ็ด วัตต์ได้นะครับ สิบเจ็ด วัตต์เนี่ยคุณสามารถเล่นได้ยาวประมาณ สามสี่ ชั่วโมงได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเอาไปข้างนอกแล้วหยิบขึ้นมาเล่นบ้างนะครับ สักชั่วโมงหนึ่งรอคนเพื่อรอแบบรอเพื่อนอะไรเงี้ย เรา มันทำได้นะครับ ไม่เหมือนรุ่นก่อนแค่แค่หยิบออกมาแค่ชั่วโมงเดียวแบตก็หมดแล้วนะครับ อันนี้คือแบบหยิบขึ้นมาเล่นได้หลายยกเหมือนกัน และที่สำคัญคือผมก็บอกไปแล้วใช่ป่ะผมชอบเล่น RemotePlay นะครับ โดยเฉพาะบนเครื่อง Ally ใช่ป่ะ พอแบตมันใหญ่ขึ้นแบบมหาศาลขนาดนี้จากปกติที่ผมเล่นบน Ally ได้ประมาณชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ มันไม่ได้แค่แบบว่าจากชั่วโมง สามสิบ นะครับไปเป็น สาม ชั่วโมงได้อะไรประมาณนั้นนะครับ บางทีนะอยู่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นแบบแค่ RemotePlay เนี่ยคุณยิงยาวได้ สี่ห้า ชั่วโมงเลยนะ คือมันได้ระดับนั้นเลยอะเพราะว่า RemotePlay มันใช้ทรัพยากรเครื่องแค่ สิบ วัตต์อะไม่ถึงด้วยบางทีแค่แค่ เจ็ด วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นพวกประเภทเล่น RemotePlay บน PlayStation ไฟว์ อะไรอย่างเงี้ย คือตัวนี้จากรุ่นเดิมนะครับ ชั่วโมงกว่า ตัวนี้เพิ่มไปเลยนะครับ สามสี่ ชั่วโมงสบายๆเลยนะครับ ถ้าเล่น RemotePlay นะ ทีนี้เรื่องของประสิทธิภาพนะครับ แน่นอนว่ามันจะต้องดูอัปเกรดขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับ ประสิทธิภาพเนี่ยด้วยความที่เขาใช้ตัวชิปรุ่นเก่านะครับ ก็คือตัว แซด หนึ่ง Extreme รุ่นเก่าเลยนะครับผมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัว จี พี ยู ก็เป็น เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม เหมือนเดิมนะครับผมแต่ที่เขาเปลี่ยนมาเนี่ยก็คือเขาใส่แรมการ์ดจอเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็แรมหลักก็ได้ สิบหก กิกเหมือนเดิมใช่ปะเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเรื่องประสบการณ์การเล่นเกมเนี่ยมันจะต้องดีขึ้นประมาณหนึ่งเลยนะครับใช่ปะอาจจะขึ้นสัก ห้า หรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ถือว่าก็ดีขึ้นนะครับในเรื่องของแรมนั่นเอง เพราะบางเกมนะครับอย่างที่เป็นเกม Triple A อะไรเงี้ยเขาต้องการ วี แรม แรมการ์ดจอเยอะๆอะไรเงี้ยหรือว่าต้องการแรมตัวเครื่องเยอะๆนะครับเกิน สิบ กิกขึ้นไปอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะตอบโจทย์กว่าอยู่แล้วนะครับมันก็จะ fulfill ในเรื่องนี้นะครับใครที่ใช้อะไรในการเอาไปเล่นเกมพวก Triple A ต่างๆนั่นเอง แต่ว่าคือคือบางทีผล test เนี่ยมันก็มันก็ดูย้อนแย้งเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าคุณ search เข้าไปแบบว่า ROG Ally versus ROG Ally X นะครับในเรื่องของการ test เกมเนี่ยขออนุญาตหยิบ footage ของยูทูบเบอร์ต่างชาติเนี่ยมาให้ดูเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับมันจะมีบางเกมที่ทำได้ดีกว่าบางเกมก็ทำได้แย่กว่าตัวรุ่นแรกซึ่งมันไม่ค่อย make sense เนาะแต่เท่าที่ผม test ด้วยตัวเองเนี่ยผมว่าตัวเนี้ยดีกว่านะครับดีกว่าจริงๆนะครับ แล้วก็จะมีพวกประสบการณ์แบบเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ผมมีประสบการณ์จากรุ่นแรกแล้วก็ได้มาเล่นตัวนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของอ่าปุ่ม เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ด้านหลังนะครับผมปุ่ม เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ด้านหลังเนี่ยจริงๆแล้วก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันเนาะทำทำให้เราแบบสามารถเปิดคีย์บอร์ดขึ้นมาได้ง่ายขึ้นหรือว่าใช้ในการควบคุมฟีเจอร์ต่างๆภายในเกมอะไรเงี้ยผมก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนถ้าเล่น ROG Ally หรือว่าใครที่มีปุ่มฟังก์ชันอะไรเงี้ยก็จะใช้บ่อยอยู่แล้วใช่ปะพอตัวเนี้ยมันเป็นปุ่มฟังก์ชันที่เล็กลงนะครับก็นะส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบนะผมชอบรุ่นเก่ามากกว่าแต่ว่าผมลองสอบถามอีกคนหนึ่งที่เขาก็มีอะไรรุ่นแรกเหมือนกันเนี่ยเขาบอกว่าเขาชอบรุ่นใหม่มากกว่าเพราะว่าบางคนที่เขาไม่ได้ใช้ปุ่มฟังก์ชัน เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เนี่ยเขาก็จะรู้สึกหงุดหงิดไงเพราะว่าตัวนั้นมันแบบเป็นฟังก์ชันที่ใหญ่มากๆใช่ป่ะแต่คนที่ใช้บ่อยๆอย่างเราอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าปุ่มใหญ่ๆมันดีอยู่แล้วทำไมถึงปรับให้เล็กลงนะครับอืมพูดตรงว่ามันก็เอื้อมมือดูชื่อเอื้อมมือสิยังไงอ่ะมันก็ดูกดได้ยากขึ้นประมาณหนึ่งเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ายากขึ้นขนาดนั้นนะแค่อาจจะยังไม่ชินหรือเปล่า แอล ที อาร์ ที นะครับที่ด้านหลังเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์นะครับให้โค้งรับกับนิ้วมือมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ดีนะครับผมแล้วก็ผมรู้สึกว่าตัวอนาล็อกนะมีความหนืดหนืดยังไงมันมีความความแข็งมากยิ่งขึ้นยังไงวะเอาเป็นว่ามันหนืดขึ้นละกันนะครับเมื่อเทียบกับรุ่นแรกรุ่นแรกเนี่ยคือมันไม่ค่อยต้องใช้แรงมากในการที่แบบจะเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาใช่ปะแต่ว่าตัวนี้ต้องใช้แรงขึ้นมาประมาณหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วผมว่ามันเป็นข้อดีนะสำหรับคนที่เล่นเกมแบบต้องใช้ ความแม่นยำในการยิงต่างๆหรือในการเล็งธนูอะไรเงี้ยตัวนี้คือผมว่ามันดีกว่ารุ่นแรกนะแล้วก็ปุ่ม D-pad เนาะ เขาปรับเป็นแบบแปดทิศให้นะครับผมตรงนี้ผมไม่ได้ใช้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นต้องเป็นเกมแบบไหนที่ต้องได้ใช้ D-pad นะครับที่แบบเป็นแปดทิศนะเนาะอาจจะต้องเป็นเกมแบบเกมเก่าๆใช่ปะเพราะว่าถ้าเกิดจะใช้แปดทิศเนี่ยส่วนใหญ่ผมว่าต้องใช้อนาล็อกปะถ้าเป็นเกมสมัยใหม่นะครับเออแล้วก็เรื่องของลำโพงนะครับด้วยความที่ตัว Ally รุ่นแรกเนี่ยเขาลำเขาทำลำโพงมาดีอยู่แล้วนะครับเสียงเวลาเราแบบว่าเล่นเกมอยู่ตรงหน้าเนี่ยคือกระหึ่มนะเป็นลำโพงของของ handheld ที่ดีมากๆรุ่นหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ตัว Ally X เนี่ยครับที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยผมว่าเขามีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับความรู้สึกเหมือนผมรู้สึกว่าเสียงมันทุ้มขึ้นนะครับมันไม่ได้เหมือนรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกก็ดีแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็โอเคนี่ใครชอบเสียงทุ้มๆก็จะน่าจะชอบมากยิ่งขึ้นหรือเปล่านะแต่ส่วนตัวผมก็เฉยๆนะครับไม่ได้รู้สึกอะไรกับเรื่องระบบเสียงมากมายขนาดนั้น โอเค นี่คือประสบการณ์จากคนที่เล่น Ally รุ่นแรกนะครับ ทุกวันนะครับ แล้วก็ได้มาจับ Ally X นั่นเองนะครับผม ใครมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามผมได้นะครับ ผมตอบไปทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ ถ้ามีคำถาม และก็ใครที่กำลังอยากได้ตัวนี้อยู่นะครับ และยังตัดสินใจไม่ได้อะไรเงี้ย ผมแนะนำว่าอ่าถ้าคุณต้องการจะซื้อจริงๆนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อตัว Ally X เลยนะครับผม ถึงแม้ว่าตัว Ally รุ่นแรกเนี่ยจะมีความลดราคาลงมาแบบเหลือแค่ หมื่น ไม่ถึง สองหมื่น นะครับ ทอน สิบ บาท ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นช่วงโปรโมชั่น สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนี่ย ผมว่าอาจจะมีแบบบางคนกดได้แค่ หมื่นหกพัน อะไรเงี้ย ซึ่ง หมื่นหกพัน กับ Ally รุ่นแรกเนี่ย ผมถือว่าเป็นอะไรที่โคตรคุ้มนะครับ คุ้มจริงๆนะครับ แต่ถ้าคุณมีงบถึงตัว Ally รุ่นนี้นะครับ ผมว่ามันมันดีกว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ประสบการณ์การเล่นเกมบน handheld นะครับที่ดีจริงๆนะครับ ผมไม่แนะนำให้เลือกรุ่นแรกอะพอพอมันพูดถึงว่า you สามารถเอาออกไปเล่นเกมข้างนอกบ้านได้เนี่ย มันต้องเป็นตัว X เท่านั้นนะที่มันจะเติมเต็มตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อรุ่นแรกไปเนี่ย มันก็คือต้องอยู่คาสายแทบตลอดเวลา มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเอาไปเล่นนอกบ้านได้อย่างเต็มกำลังอะไรเงี้ย นอกจากจะพก power bank อันใหญ่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ทำได้นะครับผมดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยถ้ามีงบเนี่ยก็จัด Ally X เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดงบไม่ถึง แล้วก็ไม่ค่อยได้ไปไหนอยู่แล้วอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยตัว Ally รุ่นแรกก็โอเคเหมือนกันนะครับอืมราคามันดีมากๆเลยอ่ะมันอาจจะแบบหมดสต็อกได้ง่ายๆเลยนะ ตัวรุ่นแรกเขาอาจจะไม่ทำออกมาขายแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังมีขายอยู่นะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ผมจะวางลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับ จะเป็นลิงก์ของแท้ส่งตรงจากแบรนด์เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นร้านค้า Official อะไรต่างๆ ก็เดี๋ยวเอาวางไว้ให้แล้วกันนะครับผม ถ้าชอบคลิปรีวิวจากผมนะครับ ก็ฝากช่วยกดไลค์กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับผมกด Subscribe ด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมมีคำถามก็พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย